พ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเบอร์ทุกท่านที่เข้ามาหาชมซ่องน้องคำเด้อ สบายดีปะลุงไหนลูก
ดีป่าลุง
แกมบุ้มเด้
สบายดีป่าลุง
ไปย่างกี่ละ เสโอ วัดบ้านน้องคำพี่น้องอันนี้ ป้าดอกไม้เพิ่นคืองามแท้เด้เนาะดอกดาวเรืองนะ ดอกตะเว้นเนาะลืม น้องคำก็ว่าผิดพี่น้องเอ้ย วัดที่น้องคำมาปฏิบัติพี่น้อง มาบูชายามตอนแรง ว่าอะไรสั่งเขาเนาะทีมงานสั่งเขา มาเบิ่งพ่อน้องไอคิวบ่ได้มาเบิ่งเพิ่นค่าแต่เอาอันน้องไอคิวบ่ได้มาเบิ่ง ก็เป็นอะไรเลยเนาะ เป็นอะไรเฮ้ย ฮะ เศร้าแล้วพ่อน้องไอคิวพี่น้องเฮาก็บ่ได้มาเยี่ยมเพิ่นเนาะ หลังจากเอาน้องไอคิวเสร็จแล้วเฮาก็สิมาเบิ่งว่าเพิ่น ก่ออันเฮ็ดโครงเหล็กหรือว่าสิเฮ็ด มุงหลังคาแทงน้ำมาแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ก็ยังบ่ได้มุงยังบ่ได้แล้วเนาะจักมื้อจังสิได้แล้วนี่ก็คือสิหลายมื้ออยู่ดอกเพอเพิ่นเฮ็ดสองคนเพิ่นเนาะมันก็สิยากแน่
นี่ขึ้นใจ อุ้ยอุ้ยอยู่ไหน
ยังลูก
ไม่ถึงนะ ไม่ถึง
น้องอันเนยพาน้องอันเนยลงมาวัด เอ้ยคนงามเอาเป่าให้ปลาลูกมึงดูอีกอย่างนั่น
วุ้มเบา
เอามาแต่แซ่ลอย ฮะ
นั่นหาพันกีบ
บ่
อันหนึ่งหาพันกีบ ชื่อนี่
โอ้
เป่าก็ได้ เป่าก็ได้
อาบน้ำเนี่ยคือยังนี้ได้นางงามเพิ่น
เออ
อาบแล้วน้ำนะแม่นบ่
แล้ว
ต้องเพ่งปลาลุงพังหน่อยติ เห็นไหม เอามันไปอยู่อะครับ สิมาเบิ่งพี่ไหมมาเบิ่งพ่อน้องไอคิวพี่ไหม ไอคิวกับแนมน้ำแม่ เล็กบ่พ่อบ่ เบย โอ้ เล็กบ่พ่อเพิ่นว่า คือบ่มีบันไดขึ้นทั้งเทิงเนาะ บ่มีบันไดขึ้นทางเทิงเพอเพิ่นน่ะอันน่ะอัดไว้เนาะบ่ได้เฮ็ดอัน เฮ้ย เขาเจ้าบ่ได้ก่อปูนเกินมาพี่เนาะเสมอกันเลยนี่นะมันหาบ่อนขึ้นยาก พักสูงๆหนึ่งเนาะ เพื่อสิแลกก็สิลายมืออยู่ อยู่ในไซก็ร้อยเฮ็ดออกนะร้อย
นี่ที่ไปนี่ไม่ได้ข้าหมากออกมาสิ
ฮะ
ให้กูหมายจะ
บ่แม่นเฮ็ดไข่นะ
ใคร
อ่ะ
ยักต้องมาแม่ดิ เอิญ
โอ
คะเน้เอิญ
น้องอาเนยกำลังเป็นตะเพง มาพี่ลามาพี่พาน้องมาพี่ร้อย พาน้องมาพี่ไว้ไว้ พี่คนดู โอ้หัวสิงไข่เป็นดอกเนาะ
มาปลดเกิบอีก
หัวสิงไข่เละเลยนี่นะหัวสิงไข่ใหญ่
มาปลดเกิบก่อนนะ
หัวสิงไข่เทพ
ปลดยังก่อนนะไปก่อนนะฮะ ฮะ เฮ้ยเล่นไป
ห้องข่อยห้องข่อย ห้องข่อยห้องเนย
ไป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 พูดไป จุ้งจุ้ยจุ้งจุ้ยจุ้งจุ้ย
พาน้องเด็กๆลงมาเบิ่งวัดพี่น้อง
เจ๊เจ๊เลยเห็นป่ะ อุ้ย นี่เลย ฮะ อุ้ย
อันในกับแกมบุม ตะกี้น้องคำเคยมาหากี่ซี่ตั้งแต่ยังบ่ได้มีวัดในนี่พี่น้องเลยเป็นเดินแบบนั้นเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็ปลูกโอ้ย ปลูกผลไม้หลายอย่าง หมากม่วงหมากมี่ <laughs> ยันพันเตโอ้ย <laughs>
ดินแล้วนี่เนี่ย
ปลูกกัน
ดีนะ
มันจะงาปลูกกกไม้มันก็บ่สูงถ้าเป็นดินอันนี้ ว่าสิพาน้องไอคิวมาหลิน <laughs> มาแล่งกันนะสิพาน้องไอคิวลงมา หัวสิงไข่เทพบ่พันเต้นน่ะโอ้เป็นสีม่วง อืม อาใส่หยังก็ได้ไปจังเนาะกับข้าว ใส่ต้มใส่อันนะโอ้หอมนี่คือสมุนไพรแบบอัน ยาแห้งนะนี่
ใส่พวกลงอบเขานั่น ไม่หยัง
พาพี่น้องเลาะเบิ่งพี่น้องเอ้ยวัดวาอารามบ้านนาการเมืองไชภูทองแขวงสะหวันนะเขต หมักถั่วน่ะเป็นหมากอยู่แม่ โอ้ โอ้โอ้หมักผิกสมาดกแท้เนาะ ขาวงามมาเลย เพิ่นเฮ็ดเป็นเบิดเนาะทาง ไก่คือสิเข้ามาบ่ได้บัดนี้
โอ้มันเขา
เขาทางนั้นบ่โอ้
ว่าก็ต้องเราออกมันได้เนี่ยมาครัวหมาพักงานงาน
โดย อ่ะพอละบัดนี้
ไม่เลยจะไม่พูดไม่พูดไม่เธอเร็วเธอสิเลิกอยู่บ่บุ้มบุ้มบุ้ม
โอ้
ตาย
ไป
เธอสิเลิกอยู่บ่
อือ คือพ่อค่ะคือพ่อ ไปกินข้าวอยู่เทิงบ่ <laughs>
บัดนี้เด้อข้าวเด้อ
ว้ายอยู่เทิงขวนพี่น้องเอ้ย เออ ไปมากินข้าวอยู่เฮือนจังพากันมื้อเด้อ โอ้ โดย โอ้ไม่ออกก็ขึ้นได้พี่น้องไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง ไม่ออกมันก็ขึ้นไปซอกมึงน้ำ ยายขึ้นได้ปะยาย มันแน่อยู่ปะยายมันจะเอาแน่เหรอเนาะไม่สั่งไฟ ยายเพิ่นขึ้นเอาผ้าขาวพี่น้องเอ้ยเพิ่นเอาไปให้พ่อน้อยคิวกินนั่นแหละเนาะ <laughs>
หมายความว่าท่านไปขึ้นเนาะก็หดขาแล้วเหรอ
เพิ่นขึ้นฮอดอยู่เทิงบ่ เอาไปลิ้นยังร้อยถ้าแปะบังเพิ่นบ่จักเอาไว้เด้อ
ไวมาดูน่ะ นี่
พี่น้องโอ้ยพี่น้องเอ้ยเพิ่นเอาข้าวมาให้กินพี่น้อง
เอาผ้าขาวลงมาให้สร้าง
โอ้
เมื่อหนึ่งเมื่ออุ่นแล้วบัด
ข้าวของเจ้าบ่ โอ้เพิ่นเอาข้าวมาให้กินพี่น้อง ยังลูก
ได้มาอย่างน้อย
เพิ่นอยากเข้ากล้องอยากให้ถ่ายเพิ่น เออ เด็กน้อยพี่น้อง ไปยัง
เจ็บไม่ได้เจ็บ
ยังไหม มันปลูกดอกไม้ปลูกกัน ต้นไม้ไว้กินหมากพี่น้องป้าดโตก็บังหนอดเพิ่นนะ งามมาลิ
เก็บผมไม่ ไอ้เจนไอ้จี้ไอ้โอ้เจน ผมไม่ได้ มันนั่นปะ เก็บตรงไม่ได้เก็บตรง อาจจะรออย่างที่ฟังท้องใจ
พี่น้องคลิปนั่งสิขอลาพี่น้องไปก่อนพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจน้องคำเข้ามาในเด้อพี่น้องสบายดี